ก็จะเป็นโทษ อย่าใช้สมมุติให้เป็นโทษให้ใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ เมื่อสมมุติเป็นประโยชน์แล้วก็จะมีแต่ความสุข หาทุกข์บ่มีได้ จะมีความสุขตลอดตลอดตลอดสุขในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ในปีเก่าเริ่ม การที่จะเข้าสู่คติที่ดี มนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมที่จะทำดีไว้ก่อนในวาระสุดท้าย ไม่ใช่ว่าไปทำในโลกต่อไป จิตสุดท้ายเท่านั้น ที่จะสร้างและพัฒนาคุณงามความดีให้เลิศให้ประเสริฐได้ ให้มีความสุขใน ภายภาคหน้าต่อไปในภพชาติต่อไป ก็เหมือนปีเก่ากับปีใหม่เนี้ยนิดนึงเนี้ย วุดวิดหวาดเสียว แย่งมันในช่องคอบ แย่งมันในช่องแคบ หลวงปู่มั่นเรียกว่าแย่งมันในช่องแคบ อ๋อนี่ปีเก่าปีใหม่นิดนึง รอดไหมถึงไหมใช้สมมติให้เป็นประโยชน์ใจจะมีความมุ่งมั่นบากบั่นอยู่ในปัจจุบันไม่หลงโลกหลงทางอีกนั่นดิ่งดิ่งหนึ่งเดียวจ้องอยู่เพื่อจะข้ามสิ่งที่เลวร้ายในปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ให้ได้ นี่ผู้ที่ใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์เนี่ยพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกแม้นพระองค์พ้นโลกพ้นสงสารไม่มีสมมุติใดๆไม่มีวันเดือนปีแต่พระองค์ก็ต้องใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ในการสงเคราะห์สงหาโลก เหมือน หลวงปู่ใช้อยู่ทุกวัน จำเป็นต้องใช้ ทำสิ่งใด ทำ กิริยาท่าทางใด คำเทศใด ก็เพื่อ ต้องใช้สมมุติ ให้เป็นสมมุติ คือการเทศคำพูดแต่ละคำเพื่อเป็นสมมุติ ใช้เป็นสมมุติ ไม่งั้นไม่สามารถที่จะสอนสัตว์โลกได้เลย พระพุทธเจ้านี่พระจิตที่บริสุทธิ์และพระองค์มาใช้สมมุติทำไม เดือนนั้นทำไม วันนี้ทำไม มืดแจ้งทำไม ก็แสดงว่าสมมุติตัวนี้ จะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไป แม้พระองค์เข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วสมมุตินี้ยังอยู่มืดแจ้งยังอยู่อย่างนี้ วันเดือนปียังอยู่อย่างนี้ หนาวร้อนฝน ก็ยังอยู่อย่างนี้ ไม่สามารถที่จะทำลายสมมุตินี้ได้เลยเพราะสมมุตินี้มันจะมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มันมีมืดมันมีแจ้งมันมีวันเดือนปีมันก็มีของมันอย่างนั้น ตั้งแต่สมัยโลกเกิดมันก็เป็นอย่างนี้ถ้าจะพูดถึง เดี๋ยวจะพูดถึงในตำราเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดถึงว่าวันเดือนปี มืดแจ้งมันก็อยู่อย่างนี้เกิดแก่เจ็บตายมันก็อยู่อย่างนี้แต่เราตถาคตอุบัติขึ้นหรือไม่อุบัติขึ้นมันก็อยู่อย่างนี้ มันก็มีมืดมันไม่ก็มีแจ้งมันก็มีของมันอยู่อย่างนี้ด้วยสมมุติอย่างนั้นเวลาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น สามารถทำลายสมมุติได้แล้วพระองค์ต้องใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ นั่นแหละ เราใช้สมมุตินี้เรียกให้มันดู ฟังและก็ง่ายหน่อยเรียกว่าเล่นละคร เนี่ยสมมุติที่ใช้ เรียกว่าเล่นละคร หัววันนี้เรามาเล่นละครเนี่ย เล่นละครสมมุติปีเก่าปีใหม่ เราจะใช้พลังบุญให้มากที่สุด เพื่อจะข้าม ปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ เราจะใช้พลังบุญ พลานุภาพ พลังบุญ พลานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ เทิดทูนและกราบไหว้ตลอดมา เป็นพละกำลังใหญ่เป็นสำเภาใหญ่เพื่อข้ามปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ เนี่ย พร้อม เราพร้อมมีอย่าง หลวงปู่นึกตึกตองดูตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสเนี่ย เรื่องนี้แหละปีเก่าปีใหม่ ทำไมเราต้องมีปีเก่าปีใหม่ ทำไมต้องมีปีเก่าปีใหม่และทำไมจะต้องเล่นปีเก่าปีใหม่ ทำไมต้องฉลองหรือละเล่นปีเก่าปีใหม่ ไม่ว่าเทวดาไม่ว่ามนุษย์ทำไมต้องมีการละเล่น งานนักขัตฤกษ์ต่างๆในดาวดึงส์ก็มี งานเชิญบัตรเชิญไปโน่นไปนี่เหมือนกับทางโลกถ้าจะพูดถึงสมมุติที่ใช้ มันก็มีหมดแล้วทำไมต้องใช้สมมุตินี้ ใช่สัตว์โลกติดอยู่ในสมมุติ นั่นกามภพรูปภพและอรูปภพเป็นสมมุติที่จำเป็นต้องใช้กันต่อเนื่องกันมา พระพุทธเจ้าสมณโคดมจะไม่อุบัติขึ้น มันก็อยู่อย่างนี้ หรืออุบัติขึ้นมามันก็อยู่อย่างนี้ อ๋อสมมุติที่ใช้ตัวนี้เองที่พระพุทธเจ้า ถอดถอนสมมุติได้ถ้าไม่มีสมมุติพระพุทธเจ้าก็ไม่มีวิมุตติ สงฆ์สาวกก็เช่นเดียวกันต้องอาศัยสมมุติจึงจะมีวิมุตติถ้าไม่มีสมมุติก็ไม่มีวิมุตติไม่สามารถหลุดพ้นจากสมมุติได้เลยพิจารณาสมมุติเข้าสู่ การเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่เนืองเนืองผู้นั้นก็จะเบื่อหน่ายในสมมุติ เมื่อผู้นั้นเบื่อหน่ายในสมมุติก็จะข้ามสมมุติเรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นจากสมมุติในสามแดนโลกธาตุเข้าสู่สถานที่ที่ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาลคือเมืองพระนิพพานนั่นอ๋อสมมุติตัวนั้นที่เป็นประโยชน์ ใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช้สมมุติให้เป็นโทษ วันนี้จึงใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ เหลืออีกเวลา